สวัสดี FC โกเซมฟาร์มทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ขอยกคอมเมนต์ของคุณพี่ท่านนี้นะครับ ปีหนึ่งเพาะมากี่ล้านตัวครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจความหมายว่าคุณพี่ มาดีหรือมาไม่ดี แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมขอ นำคอมเมนต์คุณพี่ท่านนี้มาเป็นประโยชน์แก่ผู้ผลิตหรือนักพัฒนา สายพันธุ์ไก่ชนทุกท่านละกัน ซึ่งเป้าหมายวัตถุประสงค์และความสำเร็จของผู้ผลิตนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนหรือปริมาณแน่นอน มันขึ้นอยู่ที่ การได้รับความยอมรับ มันขึ้นอยู่ที่การได้รับความนิยม มากกว่าครับ ท่านเพาะมาเยอะ ผลิตมาเยอะ แต่ไม่ได้รับความนิยม ไม่ได้รับเป็นที่ยอมรับ ท่านทนค่าอาหาร ค่าข้าว ไม่ไหวหรอกครับ ความสำเร็จของผู้ผลิตหรือนักพัฒนา เป้าหมายของผู้ผลิตที่ดีจริงๆแล้วคือ การเป็นที่ยอมรับ การได้รับความนิยม ทำยังไงก็ได้ผลิตยังไงก็ได้ให้ไม่พอขาย นั่นแหละคือเป้าหมายของนัก พัฒนาของผู้ผลิตจริงๆนั่นคือแก่นสารจริงๆเลย